สวัสดีเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาเบิ่งพี่น้อง เบิ่งบักอือเพิ่นกำลังเป็นหน่วย เป็นสู่ขอเลยของเพิ่น เบิ่ง เป็นสู่ขอ เบิ่งเนี่ย ของค่อยยังไม่ได้เป็นอะไรเลยเด้อพี่น้อง อันนี้ที่เก่าที่เดิมสวนผักพี่วาด เอาเบิ่งบักย่อมก็สุยกำลังสิสุกเลยพี่น้องเด้อ บักย่อม พอละ ที่ข่อยเก็บไปตำดีๆพี่น้อง เต็มเลย พอละกำลังสุก ทุย อืม อืม
ไม่ชมสวนผักเจ้าก็ยังว่า
เริ่มหวานแล้วพี่น้อง
มีบ่ละแดง
มีเราพี่วาดข่อยเห็นมันซุ่มหน่วยได้อัน
เก็บมันเบิดนะ
อันสู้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 ๆนะข่อยก็เสียดายไหมพี่วาด
เอาไปต้มจิ้มได้จ้ะ
แม่น
โอ้
ข่อยก็ว่าสิเฮ็ดซิมนั่นล่ะ
ยจะมาเฮ็ดเพื่อแดงกัน
ฮะ
จะมาเฮ็ดเพื่อแดงกันเนาะบัดนี้ ก็บ่ไปเอิ้นเอาถุงน้ำใหญ่เนาะโอ้ยหมู่เจ้าก็เด้
บ่ต้องใส่ข่อยหมดเด้อเพราะว่าข่อยสิให้พี่รักเอาให้เราไปใส่ให้เราไปตื้มกับซุ่ม
นี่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 
นี่มันวะ
เออ
ดูสวนผักสวยๆจ้า อันนี้เขาเรียกว่า เกรินโคดหรือว่าผักอะไรนะ บ้านเขาก็เอิ้นอหย่างผักเชลบ่พี่น้องผักเชล
สอนผักเจ้าก็ยังว่า
แทนที่สิไปเอาอันนั้นเอิ้นเอาถุงน้ำใหญ่
พูล่ะปักทั่ว
ก็เลยสิแค้นอันเขาตายเดี๋ยวก็ว่าไปเดี๋ยวก็ว่าบ่ไปเดี๋ยวก็เขียวเฮาเฮ็ดนั่นกินเดี๋ยวว่าเขียวเฮากินข้าว
ปักทั่วกำลังงามพูล่ะเพิ่นจมให้ข่อยล่ะพี่น้องข่อยพาแต่เพิ่น
ไปอยู่บ่
ข่อย
ไปก็จะมาบอกเมื่อเอิ้นข่อยนำเด้อสนอกว่า
ซอยเอมิลี่ว่ามื้ออื่นเช้ามีแม่ใจมันสิตื่นไหว
ป้า วิวาท ผักสลัดจนว่าอีหยังมันกินจน
ใส่หัวแล้วเนาะ
แล้วข่อยสิกล้ามาว่าเรา พ่อใหญ่หัวเห็นหน้าข่อยใส่หัวมามับ
เราว่าป้าดจงได้สิโอนเจ้าซั่น มื้ออื่นเช้านี่ตื่นไปบ้านตื่น
เอาพี่ว่าเจ้าคือปล่อยให้มันแก่บักทั่วนี่
แกอยู่ไส
นี่แม่พูดล่ะพี่น้อง
มันนั่นมันต้นมันตายแล้วเฮาสูนเฮาก็เลยบ่เก็บ
นี่เด้มื้อนี่มันบ่ทันได้ตายเด้ล่ะเจ้าก็หาเว้าไปทั่ว
โอ้ยเก็บมื้อนั้นได้กำน้อยนึงกำแน่นๆล่ะ
พุ่น เออ
มันตายก็เลยสูน
พูดล่ะม่วนนี่มันสิแก่ถิ่มนี่คือบ่เก็บแน่นี่
มันบ่มีหยังให้เฮาก็เลยหนี
เอ้า
นั่นน่ะทงน่ะไปใส่เดียว
ข่อยถามแหน่
กล่องหนึงมันหยังเหยียบเป็นเฮาเหยียบเหยียบเป็นเฮาเหยียบ
สู้กินนี่มันมันพอเก็บเบิดแล้วเด้อนี่
หันได้อันเก็บมาให้ไอ้แดงแน่อันน้อยใหญ่ๆอย่าเก็บนั่นเพราะว่าเฮาไว้ถ้าแนวที่เฮาเว้ากับโต
ข่อยเห็นแล้วน้อยใหญ่ๆแต่ว่าข่อยบ่มีมือ
เอามือไปใส่เบิด
มาเก็บโลดเจ้านี่ เขามา
ไปใส่เบิดมือน่ะ
นี่แหละถืออยู่นี่ เบิ่งพี่น้อง นี่บ่บ้านเฮาบ้านข่อยเห็นบ้านเฮา
เอาละแม่ว่าสิลงมาปลูกหมักละว่าซั่นเอาต้นหมักละไปนำได้รัดเอ้ยได้ยินบ่
ข่อยเห็นบ้านเฮาปลูกอยู่เด้อนี่ หื
เอาต้นหมักละไปนำโอ้ยอันอันข้างล่างบ่อันนั่นก็สร้าง
ข่อยเห็นบ้านเฮาปลูกเด้อนี่
จะเห็นบักแค่ๆข่อยบ่ดกอยู่เด้เนาะ
เจ้าเห็นบ้านเฮาปลูกข่อยเห็นบ้านเฮาปลูกเด้เพิ่นเก็บขายอยู่
นี่นี่บักสุดกินนี่ข่อยสุดนี่
อู้เป็นคักเป็นแน่พุ่นล่ะ
หลายอยู่เด้ เก็บเก็บอันนี้ไปไอ้แดงต้มนะ
บ่ข่อยคายมือ
บัดบอกคนอื่นบอกดีดีไอ้ลาดมันสิคร้านเก็บของเนี่ยคนรู้จักมันอยู่
เก็บโลดเจ้า เอาข่อยมือข่อยบ่ว่าง <laughs> อืมพี่น้อง
หมดบอกคนอื่นเลยเก็บดีเอาพ่อแซ่บๆมันต้นนี่
อืม
เอามันคือใหญ่ไว้แท้
ข่อยก็ยังว่ามันคือใหญ่ของเจ้า
เมื่อวานเฮาก็เก็บ
ของข่อยสิเป็นทีหลังได้บาด
แม่นแม่นของเอี้ยเบิดของโตได้กินพอดีละเปลี่ยนกันมันสิบ่อึดผักกิน
อืม อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่วยงามๆพี่น้องหน่วยงามๆเบิ่ง
อันนี้ก็พอเก็บแล้วเด้นี่มันสิแก่
แม่นพอเก็บแล้วจ้าอย่าไปไว้มันให้หน่วยอื่นมันใหญ่
แก่ มันบ่แซ่บเพิ่น
หน่วยมันเหี่ยเหี่ยวนั่นก็เด็ดออกนำ
บ่แม่นนี่ต้นมัน
ตัวมันห่วงน่ะเด็ดออกนำ
อือ
เออ
จะเห็นบ่หน่วยไว้ถ้าแนวพุ่นน่ะใหญ่แล้ว
เห็นเห็นแล้ว
อันนี้เฮาสิอันนี้สิ
ป๊าดโอ้โอ้มันหลุดมือ
โอ้ยเก็บมันยาก
นั่นหน่อยนึงเอาออกเอาไป
เด้
นั่นอยู่ข้าง อยู่ข้างกัน
ใหญ่ไว้เนาะเบิ่งหน่วยสร้างหลางอยู่หน่วยงามพร้อมปีนี้
เออ โอ้สวยอีหลีเด้พี่น้องไปผู้ใดอยากกินก็ฟ้าวกินนะคะกินคันกินบ่ทัน เพราะว่ามันเร็วมาก
เจ้าเจ้าเบิ่งบักทั่วข่อยเจ้าเห็นหน่วยบักอื้อหน่อยเขาบ่
จะเห็นบักทั่วเจ้าคือบ่เก็บมันแก่เด้นั่นน่ะเก็บใส่ตู้เย็นไว้
บ่ ข่อยข่อยสิเก็บมื้ออื่นข่อยสิเอาไปบ้านปู่
อือ
ข่อยสิเอาปานลักไปเฮ็ด
เบิ่งเบิ่งเบิ่งหน่วยจั่งซี้บ่งามก็เก็บออกเก็บออกไปต้มเลย
โอ้ย
อีหลีตัวล่ะหน่วยเขียวๆน่ะ
อืม
เบิ่งบักพริกพี่น้อง
เอ้าบักมักมักนั่นหน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
เบิ่งบักพริก
พ่อเก็บเหรอเดี๋ยวนี้
เห็นบ่ พุ่นล่ะเร็วขนาดเออเก็บแล้วเก็บได้แล้ว
พ่อเก็บไป เอาให้ไอ้แดงไปต้ม
อย่าให้มันใหญ่กว่านั้น
เจ้ายังบ่
โอ๊ยข้อยบ่เอาเด้อข้อยบ่แม่นคนมักกินผักปานนั้น
คือเนาะ <laughs> ชนะเลิศโลดแค่ใดก็ได้บอกมันชนะคนโลด
มันกินบ่ทันนี่ล่ะ อันนี้มันบักอันบักพริกพวงบ่นี่
แม่นเจ้าเจ้าเจ้าซิมไป
บ่หาเลยสิมาให้กันซิมบักพริก
ซิมแหม
พี่น้องเอ้ย สิมาให้กันซิมบักพริก มุงบักพริกเพิ่นมึงแหน่
เจ้ามาซิมเบิ่งเจ้าบ่เสียข่อย
เพิ่นเพิ่นเอามาทางไว้ข้างนอกเด้นี่
ด้วยขาวน่ะ
ดกกากซากเสยเด้พี่น้อง
ฮะ
เอาไปช่วยเขาต่อ
บ่แม่นเอาพริกพวงแม่แดงอันเป็นพวงไห้ม
มึงแหน่ อุ ยพริกพริกจ้ะพริกจ้ะ พริกจ้ะพี่น้องจ้ะพุ่น
แดงเอาถุงมาใส่อันนี้
คักขนาดได้โดน
ไปล้างก่อน อัน
บุ้ยของเพิ่นบักเขือเทศกำลังเป็นเลย
ให้แดงไปต้ม พอดีแล้วมันลดหุ่นมันสิบ่ได้กินอันนั้น
อันข้าวโพด ข้าวโพดเพิ่นคือใหญ่งามแท้วะ
ย่างก็บ่แม่นแค่อีกเด้อบัด
สลัดนะสวนเล็กๆแต่มีทุกอย่างเลยพี่น้องเบิ่ง ต้นอัน อิหยังก่อนนี่เขียวๆนี่ข้อยก็จำชื่อบ่ได้ ไดโนเสาร์ <laughs> ไดโนเสาร์หยังล่ะ ต้นหอม ผักชี ผักกัน
เหมือนยังวะ
ถั่วลันเตา
แล้วเจ้าพริกหยวกไป
บักฟักทอง
ตำแก้วบ่พริกหยวกไหม
แล้วก็บอข่อยมีแก้วถ้วยหนึงแล้ว
เอา
บักทั่ว ทั่วแหล่ทั่วเปมีเบิดพี่น้อง บักพริก
มาพริกหวานไหมเอาไปเฮ็ดอันนั้นมาพริกยัดใส่ไหมแล้ว
มะเขือเทศพุ่นน่ะหอมหัวใหญ่
เอาเอาไปเฮ็ด
สวนเล็กๆมีทุกอย่างเลย
เอาไปเฮ็ดบักพริกยัดใส่ไหม
มีมีทุกอย่างอีหลีพี่น้อง พุ่น เราบ่มีหม่องปลูกเราก็ขยายออกมาทางนอกเหลือจังแต่เราสิไปปลูกไว้
เจ้าได้ยินบ่
ฮะ อันนี้คือแตงนะพี่น้องกำลังเป็นลูกเลย
เก็บได้สองหน่วยแล้ว
บ่ เอาแตงเก็บแล้วบ่
เก็บได้สองหน่วยแล้ว
โอ้โห อันนี้คือสวนมะเขือนะคะ อันนี้คือมะเขืออะไรคะ
เก็บเปาะเจ้าแจงละ
เป็นเป็นหน่วยยักเทียไป
เสียเจ้าพญา
โอ้โห ดอกไม้จ้า มีกระทั่งดอกไม้ สวยงามตามท้องเรื่อง
เอาบักลาไปปลูกนี่เอา
เบิ่งปลาสะระแหน่บัดนี้พี่น้อง สะระแหน่ โอ้ย คักขนาด
เจ้าบ่หมกพริกพ่วงข่อยมาเนี่ยเจ้าซิมบ่
ดอกไม้ ป๊าดบอซึสิไปกันซิบักพริกพี่น้องเอ้ย
อืมเจ้า
บุ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง
พริกพ่วงงามข่อยสิปลูกหลายๆปีนี้
เห็นว่าพี่น้องมื้อเจ้าว่า คักขนาดเด้อู้หู สวยงาม
เอาข่อยสิเก็บบักละให้แดง
ป๊าดบักพริกพวงพี่น้อง โอ้สะลืมข่อยบ่เอาไปซะเขาลืมข่อยเอาไว้นี่ซะ
อีหยังอีก
บักพริกพวงต้นนั่นแหม เบิ่งของเพิ่นพี่น้องเอ้ยข่อยหลอนซ่อน พูดพวกหมู่บักแตง
มันจะคล้องกันได้ไงคือกัน
พูดเรากำลังเก็บมะละโชว์มะละหน่อยค่ะโชว์มะละหน่อย
มันละขี้นก
พูดล่ะอู้นี่แหละเจ้าของสวน ดูคัก
โอ้ยยังสิดูทอเจ้า
ดูคัก เก็บไอ้ออกเบิดซุหน่อยแล้วก็รื้อไม่เอาเอาเอา
แม่นนั่นมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อเช้าเฮาค่อยสิเฮ็ดตอนนี้เฮาร้อนแรงเฮาใจขาดเจ้าซิมบักพริกบ่
บ่ซิมโอ้ยเลยสิมาให้กันซิมบักพริกพี่น้องเอ้ยข้อยละงึดแล้วเด้บัด
อ้าวมื้อนั้นก็กินเอานี่หน่วยใหญ่ก็ว่ามันสิแก่อยู่
โอ้ย จังได๋สิมาให้ข้อยซิมบักพริก
เอาผู้กินเผ็ดเนาะ
โอ้ย พูดล่ะ
ข่อยสิ
โอ้พูดล่ะพี่น้องเอ
มันมันเริ่มอันนั้นแล้วเด้ล่ะมัน้เริ่มแดงแล้ว
ย อืม
ข่อยสิเริ่ม
เอาหน่วยมันไปได้ทำพันธุ์
ไว้ทะแนง
เอาพี่น้อง
ข่อยเอานั่นให้เจ้าแล้วมันบ่มาละ
ข้อยวางไว้ใส่
นี่เด้อเจ้าอย่าลืมเด้อ
อุ้ย เกือบมันหลง โอ้ เบิ่งพี่น้อง พริก
มันหวานสิบ่ไปได้เด้
เริ่ม เริ่มสุกแล้ว
เอาคันซั่นบ่ไปดอกเพิ่นว่า เฮาก็เสยตุ๋ยแล้วเนาะเฮาก็อุ่นปลากินข้าว
ป๊าด งามอีหลีพี่น้อง สวนพริกเพิ่น ข่อยซ่อนตั้งแต่บักพริกขี้หนูนี่เห็นบ่ พริกขี้หนูเนี่ยนี่พี่น้อง ปลาสะระแหน่กับปองน่ะ สวนเล็กๆมีทุกอย่าง ปลูกพอได้กินได้อพี่น้อง ปลูกพอได้กินเหลือกินก็แจกพี่ก็แจกเพื่อนแจกพ้งไป ประมาณนี้แหละความสุขเล็กๆ อุ้ยดอกไม้เพิ่น ดอกไม้เพิ่นงามอีหลีเด้
ดอกกุหลาบไปบ่
ไปพี่น้อง
เบิ่งดอกดาวเรืองงามอันดอกดกคักปีนี้แหม
เก็บแล้วบัดนี้ เก็บได้บักห้าร่อน เอ้ยได้บักราสเบอร์รี่
พูดอ่ะ
พูดดาวเรืองเพิ่นเอ้ยเต็มที่เลยพี่น้องมาเบิ่งดอกไม้ พูด ดูดอกไม้ท้ายคลิปนะพี่น้อง เอาดอกไม้สวยๆมาฝาก พูดล่ะ ดูดอกไม้จ้า
ไหน
เอา
ตีมมา
<laughs> มี พอกันคลิปหน้าแล้วพี่น้องเจ้าของเฮียนเพิ่นเพิ่นสิเพิ่นเพิ่นกำลังสิให้ข่อยแล้วเพิ่นกำลังสิให้ข่อย
ได้ยินได้ยินแล้วบ่
<laughs> ไปละ ไปละ บัดดีจะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายกันมีเก๋บ๊ายบาย <laughs>
แล้วว่าปานใด